สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวอิ่มแล้ว ก็จะทำขนม นึกอยากกินขนม นี่คือสาคูค่ะ สาคูแท้ นะ วันนี้จะทำสาคูให้กิน นี่สาคูแท้ อ่า ก็มีน้ำตาล มีมะพร้าวอ่อน มีข้าวโพด จะใส่เผือกด้วยนะ จะลองทำเทปที่แล้วไม่ได้ใส่เผือก มีหัวกะทิ แล้วก็มีเนี่ยมันแป้งมัน แป้งมัน แป้ง อ่ะ ตามมานะคะ ใช้ สามถ้วยตวง แต่เป็นน้ำมะพร้าวนี่ไปซื้อมะพร้าวมาสองลูกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะนี่นี่คือถุงสาคูที่ซื้อมา นี่สาคูที่ซื้อมาจากสุราษฎร์ไหม แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอันนี้ไปล้างน้ำไม่ได้นะเคย เคยล้างน้ำไปทีเปื่อย เพราะทำไม่เป็น ใส่น้ำตาลก่อนดีกว่า ใส่น้ำตาลก่อนลืมไป ใส่น้ำตาลไปครึ่งถ้วยไม่กินหวานมากหวานมากไม่ดีวันนั้นอ่ะหวานเกิน พอน้ำเดือด นะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วก็ใส่สาคูลงไปแล้วก็คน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 เข้าไป ใส่ทีเดียวหมดเลยต้องคน มันจะเหมือนอย่างเงี้ยมันจะเป็นแตกๆเงี้ยเราตอนแรกเราก็เห็นไหมโอ้มันไวมากเลยนะ โอ้ยทำไมมันไวมากงี้ นี่มันก็จะเหนียวอย่างเงี้ย สาคูแท้มันจะเหนียวแบบเนี้ย แล้วก็จะใส่ ข้าวโพดลงไป ลงไปเลย ได้กินเร็วมาก นี่นะคะมีใส่เผือกลงไปด้วย ความอร่อยมะพร้าวอ่อน คนให้เข้ากันเลยโอ้ยเสียดาย ไม่นานทำไม่ไปถึงสิบห้านาทีก็ได้กินแล้ว นี่นี่แหละ เขาก็จะเหนียวเหนียวอย่างนี้นะคะ เหนียวเหนียวลงไปอย่างนี้ ใช่แบบนี้แหละ นี่คือวิธีที่ถูกต้อง น่ากินมากเลยนะ น่ากินที่สุด นี่ นี่ นี่คือสาคูแท้จะเป็นลักษณะนี้ สาคูแท้ๆเลย เรามาเตรียมน้ำกะทิกันนะคะ ใช้กะทิน้ำกะทิหนึ่งกล่องก็พอ แล้วก็ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนเนี่ยช้อนแล้วก็ตามด้วยแป้งมาหนึ่งช้อนชาเช่นกัน คน คนก่อนคนให้ละลายก่อนก่อนที่จะตั้งไฟ เสร็จแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนคนไปค่ะ คนเบาๆ ไฟอ่อนๆไม่ให้มันแตกมัน ลูกชายร้องเรียกลูกชาย คนคน ถ้ากินเสร็จก็อยากจะกินนมหวาน ก็มาลองทำกัน คนอีสานไม่เคยกินนะเนี่ย สาคูตัวนี้คือสาคูใต้ เคยกินแต่สาคูถุง ทำกินแล้วครั้งหนึ่งซื้อมาหนึ่งถุงเนี่ย อร่อย เดี๋ยวก็ได้แล้ว เราจะไม่ให้กะทิแตกมัน มาพร้อมที่จะกินแล้ว เสร็จแล้วนะ พร้อมที่จะกินแล้วเนี่ยโอ้น่าอร่อยมาก อืม กินเลยนะหิวอยากกินเหงื่อแตก สมอยากจริง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี แค่นี้ก่อนนะ พักผ่อนก่อน บ๊ายบาย เหนื่อยมาก